ขณะนี้ผู้คนที่ใช้บริการรถไฟใต้ดินที่นิวยอร์กก็เริ่มกลับไปใช้บริการแล้วนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความระมัดระวัง หลังจากเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง เมษายนตามเวลาในสหรัฐเกิดเหตุกราดยิงที่รถไฟใต้ดินบริเวณสถานีบรุกลิน มีคนบาดเจ็บไปถึง ยี่สิบสาม คน และขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามผู้ที่ก่อเหตุกราดยิงในครั้งนี้ค่ะ นี่ก็คือวิดีโอที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์บันทึกไว้ได้ เป็นช่วงเวลาที่ผู้โดยสารวิ่งออกจากตู้รถไฟใต้ดินที่เต็มไปด้วยควันที่นครนิวยอร์กนะคะ หลังจากเกิดเหตุกราดยิง วิดีโอนี้เผยแพร่ทางทวิตเตอร์ได้เห็นผู้โดยสารที่พยายามช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บ เหตุเกิดจากการกราดยิงโดยผู้ชายที่มีอาวุธปืนสวมหน้ากากป้องกันก๊าซใช้ระเบิดควัน จากนั้นเปิดฉากยิงในรถไฟใต้ดิน ช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งมีผู้โดยสารจำนวนมาก เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบสถานการณ์ และต้องทบทวนขั้นตอนเพื่อรับมือกับเหตุรุนแรง ผู้บัญชาการตำรวจที่นิวยอร์กเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ตอนเกิดเหตุ
We are truly fortunate that this was not significantly worse than it is. As we reported this afternoon, a man who was traveling on a Manhattan-bound N train opened two canisters that dispensed smoke throughout the subway car. He then shot multiple passengers as the train pulled into the thirty-sixth Street station in Sunset Park. Ten people were injured by gunfire, and an additional thirteen were either uh, injured as the, they rushed to get out of the train station or they suffered smoke inhalation.
ตำรวจเรียกผู้ชายที่ก่อเหตุว่าบุคคลที่น่าสนใจ ชื่อแฟรงค์ อาร์ เจมส์ วัย หกสิบสอง ปี โดยยังไม่ถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัย แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่าขอให้ประชาชนช่วยกันให้เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายเจมส์ ตำรวจระบุว่าเขายิงกระสุน สามสิบสาม นัดจากปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ ตำรวจพบปืนกระบอกนั้นพร้อมด้วยปลอกกระสุนเพิ่มเติม พลุไฟและกระป๋องน้ำมัน ขณะนี้ตำรวจยังไม่ระบุว่าเหตุยิงเป็นการก่อการร้าย และยังไม่รู้จุดประสงค์ของการโจมตี เหตุกราดยิงในครั้งนี้คงจะยิ่งส่งผลต่อความพยายามของนายกเทศมนตรีเอริก อดัมส์ ที่พยายามบอกกับประชาชนว่าระบบรถไฟใต้ดินปลอดภัย หลังจากก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาหลายเดือนมีเหตุโจมตีเกิดขึ้นหลายครั้งในรถไฟใต้ดิน เพราะว่าจำนวนผู้โดยสารลดลงด้วยนะคะนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กระบุว่ากำลังประสานงานกับทุกฝ่ายเพื่อติดตามคนก่อเหตุ
My fellow New Yorkers, since early this morning, my team and I have been in constant communication with N Y P D, F D N Y, E M S, Emergency Management, and multiple other city agencies, as well as state and federal officials. First, let me say we're praying for all New Yorkers who were injured or affected by today's attack. So far, we know that we have a multiple number of injuries, including victims of gunshot wounds.
มีคนบาดเจ็บ สิบ คนจากเหตุกราดยิง และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ห้า คน โดยมีอาการบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ระบุว่าอีก เจ็ด คนบาดเจ็บโดยของมีคม และอาจจะเป็นการบาดเจ็บในระหว่างเกิดสถานการณ์โกลาหล เพราะว่าต่างฝ่ายต่างวิ่งหลบหนีออกจากตู้รถไฟที่เต็มไปด้วยควัน บางคนล้มลงตรงพื้นขณะที่พยายามหนีออกจากชานชาลาของสถานีถนนหมายเลข สามสิบหก สำนักงานดับเพลิงระบุว่าเข้าไปช่วยคนบาดเจ็บ สอง คนณที่เกิดเหตุ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐกล่าวถึงสถานการณ์และระบุว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ล้มเลิกความพยายามจนกว่าจะพบผู้ก่อเหตุ
We're gonna continue to stay in close contact with New York authorities and as we learn more about the situation over the coming hours and days. And, uh, something could have broken between now and the last hour. I haven't heard the news. I haven't spoken to anyone on my staff. But we're not letting up on it till we find out and we find the, the perpetrator.
บริเวณภายนอกสถานีซึ่งเป็นพื้นที่ย่านไชน่าทาวน์ที่มองไปก็จะเห็นอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพนะคะ เจ้าหน้าที่ปิดถนนหลายสายและปิดกั้นบริเวณที่เกิดเหตุ โดยใช้เทปกั้นพื้นที่โดยรอบ โดยระบุว่าเป็นจุดเกิดเหตุอาชญากรรม มีคำสั่งปิดโรงเรียนโดยรอบในบริเวณนั้นเพื่อความปลอดภัย คนที่อยู่ในย่านนั้นสะท้อนความรู้สึกที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
You know, I see the news, everything is going bad and bad and bad. So hopefully they do something, just try to save people and save lives like today. It's, it's too early to do this. Mm. It's bad.
No, sometimes I feel very afraid. I told you about the situation, yeah, when I take the train. I don't feel comfortable anyway. I don't feel comfortable. I feel more comfortable when I take the bus. Yeah, when I take the bus.
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่านายเจมส์มีที่อยู่ที่วิสคอนซินและฟิลาเดลเฟีย โดยเจ้าหน้าที่ให้รางวัลนำจับ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาโพสต์คลิปวิดีโอหลายสิบคลิปทางโซเชียลมีเดีย โดยเนื้อหาที่เขาโพสต์ก็แสดงถึงมุมมองที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและวิจารณ์นโยบายของนายกเทศมนตรีอดัมส์ นิวยอร์กเป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่มากที่สุดในสหรัฐ ในช่วงที่เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า พบว่ามีการก่ออาชญากรรมและความรุนแรงเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการโจมตีบริเวณรถไฟใต้ดินค่ะเหตุรุนแรงก่อนหน้านี้รวมถึงการโจมตีผู้โดยสารโดยผลักให้ตกลงบริเวณรางรวมถึงผู้หญิงที่แมนฮัตตันคนหนึ่งถูกฆาตกรรมซึ่งอาจจะเกิดจากกระแสเกลียดชังคนเอเชียนอเมริกันสูงขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมคะสำหรับสถาน